สำหรับคอร์สเรียน ซัมซุง วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาที่ดอนเมืองนะครับ ที่ออฟฟิศอาจารย์ออมสิน ซึ่งจะสอนโดยผมวันนั้นเราจะเรียนเนื้อหาอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาเรียนไปแล้ว ผมก็จะมีคลิปวิดีโอยกตัวอย่างอย่างที่กำลังนำเสนออยู่ตอนนี้ ให้ได้นำกลับไปศึกษาที่บ้านต่ออย่างละเอียด ในวันเรียนก็จะนำคลิปเหล่านี้มาสอนให้ ละเอียดควบคู่กับการเรียนวงจร แต่ในคลิปนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าเราจะเรียนด้วยความละเอียดยังไง สิ่งที่สำคัญก็คือเครื่องมือ เราเรียนฮาร์ดแวร์ สิ่งที่จะต้องมีบนโต๊ะซ่อมก็คือ หนึ่ง power supply โดยปกติเราจะตั้งค่าของแรงดันไฟที่ สี่จุดศูนย์ โวลต์โดยประมาณนะครับ ซึ่งก็จะเป็นค่ามาตรฐานหรือค่าใกล้เคียงค่าแบตเตอรี่ เครื่องมืออีกตัวก็คือมิเตอร์ การใช้มิเตอร์ แนะนำให้ใช้มิเตอร์ดิจิตอล ความสามารถของมิเตอร์ดิจิตอลสามารถวัดกระแสได้วัดแรงดันไฟได้อย่างแม่นยำ แต่ก่อนอื่นเรามาดูมิเตอร์ดิจิตอลกันก่อน มิเตอร์ดิจิตอล รุ่นที่แนะนำก็คือรุ่นยอดนิยม รุ่น ยู ที เจ็ดสิบ บี ซึ่งมีฟังก์ชันในการวัดแทบจะครบทุกฟังก์ชัน ขาดเพียงเครื่องมือในตัวตัวเดียวก็คือออสซิโลสโคปนะครับ แต่ก็สามารถใช้มิเตอร์ตัวนี้วัดสัญญาณนาฬิกาได้ วัดความต้านทานได้วัดไฟ วัดโวลต์โอห์มแอมป์ได้หมด ส่วนใหญ่เราจะใช้แค่วัดไฟกับความต้านทานหรือค่าไดโอดเป็นหลัก เรามักจะตั้งค่าวัดต่างๆ รวมทั้งเข็มวัดไว้อยู่ในตำแหน่งนี้ ก็คือ ตำแหน่งเข็มแดงจะอยู่บริเวณริมสุดนี้ เข็มดำก็จะอยู่บริเวณตำแหน่งที่เขียนว่า com หรือว่า common นะครับ ก็คือเป็น กราวร่วม แต่ในการวัดกระแสไฟ เราจะไม่ใช้เข็มในการวางอยู่ในตำแหน่งนี้ โดยเฉพาะเข็มแดง เดี๋ยวเรามาดู ในจุดเริ่มต้นที่เริ่มการวัดกระแสของบอร์ด ซัมซุง ในรุ่นนี้กัน โดยเริ่มจากตั้ง power supply ไปที่ สี่ โวลต์ ให้ใกล้เคียงค่าแบตเตอรี่ คีบสายดำเข้าที่ขั้วลบหรือ ground หรือขาที่สองของขั้วแบตเตอรี่ ส่วนเข็มแดงกับ มิเตอร์ เรามาดูในลำดับต่อไปว่าเราจะต้อง ต่อแบบไหนเพื่อตรวจสอบกระแสในเบื้องต้น เราจะต่อ หรือว่าใช้เครื่องมือนะครับในการ ตรวจวัดกระแสโดยวิธีการนี้ ในเบื้องต้นให้คีบดำ ที่ขา ground ส่วน มิเตอร์ตรงนี้สำคัญนะครับ ตัวมิเตอร์เราจะเปลี่ยนจากตำแหน่ง ของเข็มที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ย้ายเข็มนะครับ โดยการยกข้อต่อเข็มแดงมาอยู่ในตำแหน่งไมโครแอมป์และมิลลิแอมป์และก็เลื่อนตัว selector ไปที่ตำแหน่งมิลลิแอมป์บริเวณนี้ สังเกต ตรงนี้หน้าปัดจะมีตัวหนังสือกำกับเปลี่ยนจาก เดิมเป็นโวลต์ก็เปลี่ยนมาเป็นมิลลิแอม และนำปลายปากคีบ กับเข็มแดงมาคีบกัน ส่วนเข็มดำถ้าเรายังไม่ได้วัดกระแสหรือตรวจวัดหรือตรวจเช็คกระแสตรงหน้าปัดจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ มิลลิแอมถ้าเรานำเข็มดำตรงนี้มาจี้ที่ขั้วบวก ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่สำคัญคือเราจะทำการตรวจเช็คกระแส ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่า power supply ที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบัน ถือว่าการแสดงผล ไม่ละเอียดหรือว่าหยาบมาก จุดเล็กๆน้อยๆที่วิเคราะห์อาการเสียไม่ออก บางทีหลายคนอาจจะใช้ power supply เป็นตัวตรวจเช็คค่ากระแสหรือ current บริเวณนี้ ถ้าช็อตมากๆอาจจะเห็นผลชัด แต่ถ้ากินกระแสผิดปกติ เช่นเครื่องกินแบตเตอรี่ หรือมีการช็อตภายในวงจรไม่มาก แต่มีผลกับอาการเปิดเครื่องไม่ติด หรือว่ากินกระแสผิดปกติ กินแบตเตอรี่ หรืออาการเล็กๆน้อยๆต่างๆ เราจะต้องใช้เครื่องมือที่ละเอียดนะคือเครื่องมือที่ เรามีอยู่บนโต๊ะซ่อมของเราก็คือตัวมิเตอร์ Unity ส่วนใหญ่ก็นิยมใช้กันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข็มดำไปจี้ที่บริเวณขั้วบวกตรงนี้ แล้วสังเกตการกินกระแสของมิเตอร์กันอย่างเห็นชัดเจน ทันทีที่เรานำเข็มดำมาจี้ที่ขั้วบวก กระแส จะ มีการเปลี่ยนจาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เป็น สามสิบ มิลลิแอมป์ในกรณีนี้ก็คือ โทรศัพท์ ซัมซุง เครื่องนี้ มีการ กินกระแสเกิดขึ้น ข้อสังเกตก็คือตัว current ตรงนี้หรือบริเวณที่เป็นจุดวัดกระแสด้านนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น ในบางเครื่องอาจจะมีการเพิ่มของการกินกระแสสูงกว่าจุดสามสิบ มิลลิแอมป์ก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสามสาม โดยประมาณบวกลบนิดๆหน่อยๆ อันนี้คือจุดเบื้องต้นในการตรวจเช็คกระแส แล้วก็จะเห็นว่าวิธีการ ใช้มิเตอร์ใน การวัดกระแสเนี่ยจะต้องต่อยังไง ซึ่งจริงๆก็มีรูปลักษณะของการตรวจวัดกระแสให้อย่างละเอียดอยู่แล้ว แต่ในวันที่เรียนจริงรวมทั้งคลิปที่เรียนจบไป นะผมก็จะทำสื่อการเรียนแบบ เงื่อนไขที่มีภาพแบบนี้ให้เราได้เห็นเด่นชัดขึ้น ทุกๆจุดเรื่องของการวัดไฟต่างๆ จะดูอย่างสวยงามสบายตาและนำไปต่อยอดการซ่อมอย่างละเอียด และที่สำคัญคือทุกคนจะอ่านวงจร ซัมซุง เป็น ใครที่เคยอ่านวงจรของ iPhone มาแล้วจะเห็นว่ามีข้อแตกต่างอีกมากมาย สำหรับการเรียนคอร์ส ซัมซุง นะครับ